อาจารย์เล่าถ่ายหนังหน่อยค่ะ ก็ไม่มีอะไรก็ไปถ่ายตามปกตินี่แหละเล่นยากเหมือนกันนะเอาจริงๆดาราไม่ง่ายนะกูบอกเลยถ่ายสามเทคสี่เทคทำเดิมๆแบบเดิมๆพูดเดิมๆและคือกูเป็นคนไม่มีบทอยู่แล้วนะเขาให้กูพูดกูก็พูด กูก็พูดไปเรื่อยอะมุมกล้องไม่ได้อาถ่ายใหม่มุมแคบไปอาถ่ายใหม่มุมกว้างไปอาถ่ายใหม่ รอบแรกถ่ายกูก็นึกว่าใช้ได้เปล่าซ้อม กูก็เล่นกูก็ด่าซะเต็มที่เลยเขาบอกอาจารย์เดี๋ยวเอาแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะเอาแบบแบบให้เหมือนที่สุดกูก็แบบอ้าวยังไม่ได้อัดเหรอเปล่ายังไม่ได้อัดซ้อมอ่ะกูเล่นใหม่ เดินไปกลับมาใหม่อะไรถึงเดินมาปุ๊บด่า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  อ่ะมุมกล้องไม่ได้ มุมกล้องไม่ได้นะกูถ่ายมาอีกรอบนึงอีกอ่ะเดินใหม่ แบบโอ้ยสามเทคได้มั้ง จนเสร็จมุมกล้องแล้วก็ปรับมุมนิดนึงปรับมันนิดนึง คัดคัด แต่ระหว่างที่กูเล่นไม่มีคัดขั้นนะ คัดตอนจบอย่างเดียว แป๊บเดียวถ่ายประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งประมาณชั่วโมงเดียวโดยประมาณ วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยมุมกล้องไม่ได้ขยับใหม่อันนี้ไม่ได้แค่ไปอะขยับใหม่ แต่พูดอะบทพูดอะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะมันเป็นมันเป็นพูดสดไง ก็ไปรอดูเอากูก็ไม่รู้เขาจะเอาอันไหนใส่ไปตัดต่อตรงไหนอะไรยังไงกูก็ไม่รู้ เห็นว่ามีหมอปลาใช่ไหม มีหมอปลาเล่นเป็นพระแล้วก็มีมหามหาสมปองเล่นเป็นพระ เล่นฉากหนึ่งเล่นกับแจ๊ส แจ๊สชวนชื่น ไอ้แจ๊สไม่ค่อยได้พูดอะไรอะกูเดี๋ยวเป็นคนพูดอยู่คนเดียวนะ <laughs> ไอ้แจ๊สนั่งโดนด่า <laughs> หลุดคำไหม ไม่หลุดไม่หลุดแหมพวกนี้มันมืออาชีพไม่มีหลุดหรอก แต่พวกทีมงานมันนั่งขำกันอยู่นะ
คุณพจน์เขาก็หัวเราะอยู่ข้าง
เออเห็นเขาว่าคุณพจน์อานนท์เขาก็นั่งหัวเราะอยู่ข้างล่าง
นั่งหัวเราะ
เขานั่งคุมมอนิเตอร์อยู่ชั้นล่างอาจารย์อยู่ชั้นสามมันเป็นตึกเก่าร้อยปีอ่ะ อยู่ตึกจะอยู่ข้างๆวัดสะเกตตึกเก่าร้อยปีแล้วเก่ามากบันไดนี่แบบโอ้โหเดินขึ้นไปไม่รู้จะผุบลงมาตอนไหนอะนะ เรื่องอะไรหลวงพี่แจ๊ส หลวงพี่แจ๊สหลวงพี่แจ๊สภาคหก หลวงพี่แจ๊สที่เป็นแบบท่าบิดมอเตอร์ไซค์อะโปสเตอร์เขาอะนะ หลวงพี่แจ๊สบิดมอเตอร์ไซค์ อาจารย์เบียร์ไปแสดงเป็นอาจารย์เบียร์ใช่ไปแสดงเป็นอาจารย์เบียร์เลย ไปรอดูเอา ไม่ spoil เพราะกูก็จำไม่ได้เหมือนกับกูพูดอะไรไปบ้างอะนะ เวลากูด่ากูก็ลืมกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูด่าอะไรไปบ้าง หลวงพี่แจ๊สภาคหกใช่